ค่อนข้างที่จะประทับใจในสิ่งที่หมอให้ผมอะตอนนี้คือผมยิ้มออกไป มันยิ้มออกไปด้วยความมั่นใจโดยที่แบบ สวัสดีครับ ผมเต้ยรดิต รัตนโอภาสกุลครับ จริงๆแล้วเต้ยเป็นคนมีปัญหาเรื่องฟันห่างนะครับ อยากให้คุณหมอแบบทำฟันให้มันแบบ มันเรียงตัวกันเหมือนนักแสดงดาราแบบฮอลลีวูดชื่อดังๆอะไรเงี้ย ตอนแรกอะเราก็งงวีเนียร์แบบฉีดฮะ คืออะไรวีเนียร์แบบฉีด มันจะฉีดยังไงมันจะฉีดเข้าฟันยังไงจะทนไหม เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำและเราไม่เคยได้ยิน เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ พอมัน complete เสร็จแล้วอะมันค่อนข้างที่จะประทับใจในสิ่งที่หมอให้ผมอะนะฮะตอนนี้คือผมยิ้มออกไป มันยิ้มออกไปด้วยความมั่นใจโดยที่แบบ ทำไมหมอถึงต้องถ่ายรูปแล้วก็ต้องมีการปรับ เพราะหมอจะปรับเฉดสีให้เข้ากับตัวเราอะให้มากที่สุด สวยหล่อครบจบที่ Hollywood Smile เป็นทันตกรรมที่มากกว่าคลินิกทันตกรรมทั่วไป ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากจะ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทางที่ Hollywood Smile ได้นะครับผมแอดมินที่นี่น่ารักตอบได้ทุกโจทย์ทุกปัญหาทุกคำถาม ปรึกษาได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็คือลองเข้ามาปรึกษาก่อน ว่า ทำไมถึงแบบว่าฟันเรามีปัญหาตรงไหน ถ้าเกิดว่าทำวีเนียร์แล้วจะต้องถ้ามีฟันผุแล้วต้องทำยังไง คุณหมอจะมีการ ปรึกษาเป็นทีละเคสเคส เคส by เคสไปนะครับ ที่นี่รับรองว่าถ้าคุณเลือกที่ทันตกรรม Hollywood Smile คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ